วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้กล่าวถึงกระแสข่าวลือเรื่องนายอนุทินได้เข้าพบกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีระหว่างปฏิบัติภารกิจที่ประเทศอังกฤษ นายอนุทินกล่าวว่าไม่เคยเจอนะ ผมไปยุโรปนี่ ผมไปกับปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านเลขาสปสช และท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอน ท่านเอกอัครราชทูตไทยท่านน่ารักมาก ผมจะทำหนังสือไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศด้วยซ้ำ ขอบคุณที่ท่านทูตใส่ใจ ไปร่วมประชุมกับผมทุกนัด ถือว่าเป็นสปิริตที่ดีมาก การที่เราไปประชุมพร้อมท่านเอกอัครราชทูต ทำให้ฝ่ายที่หารือด้วยเกิดความมั่นใจ ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของประเทศไทย การหารือจึงสำเร็จผล เมื่อถามว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้พูดคุยกับหลายพรรคการเมืองเพื่อเตรียมตัวเป็นผู้จัดการรัฐบาล นายอนุทินกล่าวว่า ปัจจุบันท่านก็ทำหน้าที่นั้นอยู่ ทุกคนเคารพท่าน นอกจากนี้เมื่อถามย้ำว่าหน้าที่รวมถึงหลังการเลือกตั้งด้วยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าหลังการเลือกตั้งก็ต้องดูคะแนน ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้